ครับท่านผู้ชมนะครับ มาตัดต้นขัดมอนแต่แวะมาใส่เบ็ดก่อนแต่ครั้นี้ก็ นะครับไม่มีที่จะใส่เพราะน้ำมันใส นะครับก็เลยจะเอานี่ นะครับ นี่ฮะจะเอาต้น เฟิร์นนี่นะครับเห็นไหม นะครับจะเอาไปตกแต่ง บ่อปลานะวิธีการเอาก็ ค่อยๆค่อยๆกันนะครับเนี่ย ค่อยๆอย่างนี้แล้วก็ม้วนๆนะครับ เหมือนอันนั้นนะผมได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่เนี่ยในป่าแล้วก็เนี่ยรถที่มาจอดนี่คือเขาเขามาตกปลากันนะ นะครับตกปลากระสูดปลานิลนะครับแถวเนี้ยอันนี้ปลานิลปลาสูดเยอะนะฮะ นะครับอันนี้เราก็ ทำการนะครับ ดูนะครับแผ่นใหญ่นะนุ่มเห็นไหม เหมือนหญ้าเลย พวกนี้เขาชอบต้องการความชื้นเดี๋ยวหน้าแล้งมันก็แห้งมันก็ยุบลงไปเดี๋ยวหน้าฝนมันก็เกิดขึ้นมาอีกเกิดความชื้นนะฮะ นี่ครับ หรือใครเอาไป ทำเป็นที่ปลูกก็ได้ครับพิสมอสเอาไปปั่น นะครับเอาไปปั่นให้ ละเอียดนะครับ แต่อันนี้เราจะเอาไปตกแต่งนะครับค่อยๆไม่ไม่อยากให้มันขาดออกจากกัน นะ นี่ฮะ ค่อยๆนะครับมือเดียวนะ นี่ฮะ เป็นแผ่นเลยเห็นไหมครับ แต่เราก็เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกนะครับเขามีความชื้นเขาก็ขึ้นอีกนี่จากธรรมชาตินะ นะครับนี่ ค่อยๆลอกเป็นแผ่นอย่างนี้ นะครับ สวยนะครับสวย เราใส่บ่อปลาบ่อปลาเรามีความชื้นอยู่แล้วเราก็กางร่มให้ ทำที่บังแดดให้แล้วก็เปิดน้ำพุตลอดนะครับเขาก็จะ เจริญงอกงามได้ดีอาจจะฟูกว่านี้อีกครับ โอ้โหดูนะฮะม้วนละ แผ่นเดียวนี้พอเลยนะเนี่ยอันเนี้ยเต็มบ่อเลย <laughs> นะฮะ นี่ฮะแผ่นเดียวเต็มบ่อเลยนะผมคิดว่านะ แต่เจ็บมือนะครับเพราะว่าเป็นหิน ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเป็นหินนะฮะ นี่เดี๋ยว นะครับทำการนะฮะ ลอกนี่ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับนี่ฮะวิธีการเอาต้น มอสของผมนะ ต้นมอสหรือต้นเฟิร์นนี่ครับ เขาเรียกมอสต้นมอส เฟิร์นชนิดหนึ่ง เหมือนกำมะหยี่เลยนะดูผมลอก ลอกกับหินนะ อ่ามันมันอยู่บนหินมันจะเอาง่ายแต่ถ้าอยู่บนต้นไม้เนี่ยจะเอายากนิดนึงเพราะมันไม่ค่อยลอกออกถ้าอยู่บนหินเนี่ยฮะลอกอะ รากเขาทั้งนั้นครับเราก็ได้มานะฮะ ที่เราไปเก็บมานะครับผมนี่ฮะ ครับเดี๋ยวผมทำการตกแต่งก่อนนะครับ อ่ะ นะครับเป็นแผ่นแบบนี้นะ นะครับ แล้วก็นะฮะ จัดนะครับ จัดตกแต่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีร่มทำให้เขามีความชื้นรดน้ำสปริงเกอร์ให้ครับ นะอันนี้ได้เป็นแผ่นอย่างนี้มานะนี่ ครับ เราก็ตัดออก คลุมเข้าไป แบบนี้ ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ ว่าเราเอาจากธรรมชาติมาเลยสดๆเลย นะฮะ เราก็เกิดการแปะแปะเข้าไว้ โปะโปะไปนะครับผม โปะโปะไปจัด ให้มันได้ บรรยากาศนะให้มันเหมือนจริงนะฮะ ให้มันเหมือนจริง ให้มันสวยนะครับผม นะฮะ นะฮะอันนี้ก็ สาวค่อนข้างจะเดี๋ยวนิดนึงนะฮะ นะครับเดี๋ยวก็แห้งแล้วถูกน้ำเขาก็ฟื้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันร้อนๆเลย นี่ฮะ เป็นหนึ่ง นะครับ นี่ นะครับนี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะ นะครับใช้ต้นมอสนะครับ ตกแต่งนะครับเดี๋ยวเราก็ นะครับเอาน้ำ ราดให้เขาฟื้นเดี๋ยวเอาร่มมากางนะครับให้เขามีความชื้นตลอดเดี๋ยวเปิดสปริงเกอร์น้ำนะครับ อ่า นะครับเพราะแดดมันแรงนะครับเดี๋ยวก็ฟื้นนะ นี่ครับ สไตล์สอสมเกียรตินะครับ อ่าในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ